ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคน
ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີ
มื้อนี้บ่าวสุขสิไปหาผู้สาวเนาะพี่น้องสองคน <laughs> เว้าหยอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะบ่าวสุขสิไปหาไผแต่ก็คือสิตั้งชื่อคลิปเลยเนาะเฉลยซะซั้นบ่าวสุขสิไปหาสาวอู่ล่องชานเนาะแล้วก็สาวทิพย์ Channel พี่น้อง เพิ่นมาเที่ยวปากเซเนาะ เราก็บ่าวสุขได้ชวนเพิ่นมาเล่นบ้านต่างหลางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปรับเพิ่นอยู่ปากเซเพราะว่าเพิ่นบ่มีรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ต่างแขวงเนาะ คันไผบ่รู้ก็น่าจะมีคนรู้แหน่บ่รู้แหน่เนาะ เพิ่นอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องเพิ่นก็มีช่องคือกันเนาะชื่อว่าน้องอูล่องชานแล้วก็ทิพย์ Channel เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้องไปเจอกันอยู่ปากเซเด้อพี่น้องเด้อว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะผู้สาวสองคน โอ้ยถึงแล้ว เดี๋ยวโทรหาเลาก่อนพี่น้องฮอดแล้วเด้อเนาะตอนนี้บ่าวสุขก็มาเจอทั้งสองสาวเพิ่นแล้วเนาะโอ้ยสำบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
นะ
ม่วนบ่ม่วนบ่มาเที่ยวปากเซ
ม่วน
ม่วน
ม่วนแล้วก็แบบประสบการณ์ที่แบบโอ้หลายอย่างแฮง
<laughs> เห็นไปโหนสลิงอยู่เนาะ
เห็นไปหัว
อู้คักเลย
สูงไปสูงหม้องนะข้อยไปแต่เมืองโขงบ่
ค่ะ เคยไปบ่ได้ไปหรือบ่ ยังบ่เคยว่ะ
ข้อยบ่ทันไปตาดฟานจักเทื่อ
มันคือเรื่องวะ
ไปแม่ม่วนเด้
ค่าขึ้นเท่าใดฮะ
เอ้า ยังบ่เคยไปเลยบ่
เนี่ยบ่ทัน
มันมีหลาย
โอ้คักเลย
เคยไป
ราคาราคา
แบบครบเบิดหั้นเท่าใด
อัน ราคาเดี๋ยวมันมีหลายไม่สามราคาราคาหนึ่งอันขี่ธรรมดาคือบ่ค่อยขี่ฮั่น
อ๋อมัน อ่า
225,000แล้วราคาอันราคาขี่กินกาแฟฮั่น400,000
โอ้
450,000 ต่อคน
450,000 เออ 450,000ต่อคนแล้วราคาอันที่นอนอู่ฮั่น
ราคาเดียวกันขี่สลิงตัว
บ่ขึ้นต่างหากอีก
นะคะวะ
เออประมาณ300,000หรือว่านี่แหละตอนนอนอยู่อู่อะนะ
โอ้
มันมีตัวนอนอยู่อู่อะนะ
อืม
ขี่ธรรมดาก็พอแล้วซั้น
แต่ว่าอันบ่อยากขี่อันเฮาบ่กล้าขี่อันกินกาแฟย้อนว่าเฮาบ่เคยลองอะนะแล้วอยากลองขี่ไปซื่อขนาดขี่ไปซื่อก็ยังฮอดจังซี่ว่า
เที่ยวทั่วเบิดแล้วบ่ปากเซนี่
ฮะยัง
ทั่วเบิดแล้วบ่
เสียยัง
ถ้ากับมานี่คันสิว่าเอ้ยยังบ่ได้มีคลิปอยู่ปากเซ่เด้
<laughs> มานี่แล้วก็
บ่ทันมีบ่
ไปเซกองแต่ว่าไปเซกองหั้น
ยัง เออ
อันบ่มีรถ
บ่มีโหลด
ก็เลยพากันกลับหลังจากนั้นก็มาปักเซ
เออมื้อหน้าเด้นี่มาสู่อันข้าวเบาสุกนี่ละทั่วนำกันคือสิขาวอยู่ในเนาะ
เออ อืม
เฮาเอารถจักรไปเลยนะอู
ก็ได้
เออแม่นเซารถจักรไป
หรือว่า ไปมื้อนี้บ่ซะ
ไปมื้อนี้หวะ
ไปมื้อนี้แล้วก็
ไปมื้อนี้ไปไส
บัดซุมเจ้าสิเมือเจ้าก็แวะข้อยจั่งซี้นะ
เออ
ข้อยบ่อยากแวะพวกเจ้าแล้วค่อยสิไปอันสาละวัน
เอ้ามันก็ไปทางนั้นคือกัน
อืม
เออละเออเฮาไปนี่ก่อนแล้วจึงไปบ้านเจ้า
ไปทางนั้นเลย แม่น
เออแต่ว่าเครื่องมันสิบ่มาอยู่มาหยาบ่ล่ะ
แล้วแต่เดี๋ยว เนาะตอนนี้บ่าวสุขก็มาเจอทั้งสองสาวเพิ่นแล้วเนาะโอ้ยสำบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
นะ
ม่วนบ่ม่วนบ่มาเที่ยวปากเซ
ม่วน
ม่วน
ม่วนแล้วก็แบบประสบการณ์ที่แบบโอ้หลายอย่างแฮง
<laughs> เห็นไปโหนสลิงอยู่เนาะ
เห็นไปหัว
อู้คักเลย
สูงไปสูงหม้องนะข้อยไปแต่เมืองโขงบ่
ค่ะ เคยไปบ่ได้ไปหรือบ่ ยังบ่เคยว่ะ
ข้อยบ่ทันไปตาดฟานจักเทื่อ
ไปแม่ม่วนเด้
ค่าขึ้นเท่าใดฮะ
เอ้า ยังบ่เคยไปเลยบ่
เนี่ยบ่ทัน
มันมีหลาย
โอ้คักเลย
เคยไป
ราคาราคา
แบบครบเบิดหั้นเท่าใด
อัน ราคาเดี๋ยวมันมีละไม่สามราคาราคาหนึ่งอันขี่ธรรมดาคือบ่ค่อยขี่อัน
อ๋อมัน อ่า
225,000แล้วราคาอันราคาขี่กินกาแฟอัน400,000
โอ้
450,000 ต่อคน
450,000 เออ450,000ต่อคนแล้วราคาอันที่นอนอู่หัน
ราคาเดียวกันขี่สลิงตัว
บ่ขึ้นต่างหากอีก
นะคะวะ
เออประมาณ300,000หรือว่านี่แหละตอนนอนอยู่อู่อะนะ
โอ้
มันมีตัวนอนอยู่อู่อะนะ
ขี่ธรรมดาก็พอแล้วซั้น
แต่ว่าอันบ่อยากขี่อันเฮาบ่กล้าขี่อันกินกาแฟย้อนว่าเฮาบ่เคยลองอะนะแล้วอยากลองขี่ไปซื่อขนาดขี่ไปซื่อก็ยังอ่อนจังซี่ป่ะ
เที่ยวทั่วเบิดแล้วบ่ปากเซนี่
ฮะยัง
ทั่วเบิดแล้วบ่
เสียยัง
ถ้ากับมานี่คันสิว่าเอ้ยยังบ่ได้มีคลิปอยู่ปากเซ่เด้
<laughs> มานี่แล้วก็
บ่ทันมีบ่
ไปเซกองแต่ว่าไปเซกองหัน
ยัง เออ
อันบ่มีรถ
บ่มีโหลด
ก็เลยพากันกลับหลังจากนั้นก็มาปักซี
เออมื้อหน้าเด้นี่มาสู่อันเข้าบ่าวสุกนี่ละทั่วนำกันคือสิขาวอยู่ในเนาะ
เออ อืม
เฮาเอารถจักรไปเลยนะอู
ก็ได้
เออแม่นซาวรถจักรไป
หรือว่า ไปมื้อนี้บ่ซะ
ไปมื้อนี้หวะ
ไปมื้อนี้แล้วก็
ไปมื้อนี้ไปไส
บัดซุมเจ้าสิเมือเจ้าก็แวะข้อยจั่งซี้นะ
เออ
ข้อยบ่อยากแวะพวกเจ้าแล้วค่อยสิไปอันสารวัน
เอ้ามันก็ไปทางนั้นคือกัน
อืม
เออละเออเฮาไปนี่ก่อนแล้วจึงไปบ้านเจ้า
ไปทางนั้นเลย แม่นแล้วแต่เด้บ่าวน้อยมาแล้ว
ตี้แม่แม่เจ้าตี้แม่ FC เรานะ
แม่นบ่
แม่ค่อยเป็น FC เราบ่แม่นเราเป็น FC แม่ค่อย
แม่จะเห็น YouTube จะบอก
สบายดี
สบายดีแม่ค่อยว่าอันเบ้าน้อยนะเราไปซ่อนกบอันเราไปขุดกบนะอันเดี๋ยวก่อนแล้วเราว่าอันเดี๋ยวว่า
สวัสดี เออ โอ้ตะกี้กัน
อัน แล้วเราว่าอันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้เราสร้างซ่องให้น้องปีใหม่เลยได้แม่ค่อย
อันนั้น น้องปีใหม่
สมัยนั้นเรา
บ่ปีใหม่เห็นปีอยู่
เริ่มเฮ็ด YouTube ยังบ่ผ่านกฎตอนนั้นน่ะเรายังเริ่มเฮ็ด YouTube บ่ผ่านกฎ
แม่นบ่ ไปหานั่งกินกาแฟปะ
ไป
อยู่อเมซอนจักบาทหานั่งเว้าเรื่องจะสรุปกันจักหน่อยไปเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วบัดนี้
บ่คือในหูเลยบ่
บ่คือในรูปเลยแม่นบ่
ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อ
โอ้ยเฮานี่ต้องฝากเนื้อฝากตัวเพิ่นนะ
เอาข้อยเบิ่งอีหลีเด้อข้อยเบิ่งเบิดซุคนเดะ
อืมข้อยก็เบิ่งของเจ้าคือกัน
เห็น แบบแต่ว่าเราถึงเราสิบ่ได้กดติดตามแต่ว่าก็เบิ่งหั้นนะ
อืม
ก็แบบเบิ่งเห็นคลิปตลอด
โอ้ยอันโทรศัพท์ข่อยน่ะบ่เคยเปิดได้เพราะว่าเวลาบ่เคยเปิดเสียงอะนะเวลาเปิดเสียงแต๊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 งบ่เซาจักเทื่อ
โอ้ อิหยังวะ
เสียงเลย
เป็นได้
เอาให้มาฟัง
คนแชตหลาย
เอาบ่
ไปติ
อยู่ลุงเพลงว่ะ
เดี๋ยวเราสิพาเพิ่นอันนี้เนาะเอาจั่งใดวะหรือว่าเลาะปากเซบ่
จังไดก็ได้ ปักเสกะเลาะหมดแล้วได้
ไปบ้านข้อยเลยบ่
ไปบ้านเจ้าเลยก็ได้
โอเค
ทางไปบ้านเจ้ามียัง
เดี๋ยวสิคำ
อืม
นะ
ย้านมันค่ำเอานอนพู้นเด้
อย่ามันข้ามไปบ้านเจ้า
นอนพุ่นบ่
เออ
ถามแล้วแล้วบ่เราสิให้นอนบ่
เออ
บ่ฮู้แหละ
โอ้ย
บ่ฮู้แหละ
นอนโลดแหล้ว
นอนพุ่นนั่นแหละ
สเต็ปของเฮาสองคนไปบ้านไหนต้องกินข้าวบ้านนั้น
เออ คอกไก่ก็เฮ็ดใหม่อยู่
อีหยังก็
<laughs> คอไก่ก็เฮ็ดใหม่
คอกไก่ก็เฮ็ดใหม่แหล้ว
แล้วทุกคนนอนนี่เราจะไปปาน
สัตว์กับมืดห่วงแล้วแหละอู
ไป
มัดห่วงอะไรบ่
เออมืดห่วงแล้ว
พวกเจ้าบ่ถ่ายบ่คลิปจั่งใด
อันไทยไปหอดบ้านก่อนก็ได้
ฮะ ทาย
ไปหมดไปหอดแถวขัวผมมันจะวิวงาม
อืม
อืม
บ่เขาอยากเห็น
เดี๋ยว <laughs> บ่แจ้ง
ฮอดแล้วทุกคนซักเครื่องเลยมาฮอดปุ๊บก็ได้
ตอนนี้ก็พาเพิ่นมาฮอดเรือนแล้วเนาะพี่น้อง
นี่
ขี่ตากแดดมาแดดแดดพี่น้องเอ้ย
คักมักทางเข้าบ้านน่ะ
จั่งใด
คอยมาครัว
บ้านข้อยเป็นจั่งใด
เออค่อยก็มักขัวคือกัน
มาครัวเนาะ
มักขัว
เป็นจั่งใดบ้านข้อย
คัก
ผักนี่เนาะ
คักอยู่บ่
เออ
แต่หากบ้านจะไปจะยังบ่เห็นยังเด้
นี่ได้จั่งซี้แหละ
หากะหอน
แล้วก็ฮอดเฮือน
แต่กะ หมู่บ้านไกลๆกันเป็นตาหมวนเนาะ
เออ
เพื่อนแบบแนมเห็นกัน
หันก็เฮือนปีใหม่หันเด้อ
เออนี่นี่หวะ
เฮือนปีใหม่
พี่แม่ก็มา happy
ปีใหม่กับบ๊อบบี้
เออพี่แม่กับ happy
บ๊อบบี้
ปีใหม่กับบ๊อบบี้
แม่กับบ๊อบบี้
เดี๋ยวสิให้น้อยๆพาทัวร์อยู่บ้าน
เห็นแต่ในคลิปเนาะ
เออเห็นแต่ในคลิป
ไปเบิ่งปลาโลมา
ฮะ
ไปเบิ่งปลาโลมา
เดี๋ยวสิพาเพิ่นมานอนบ้านพี่น้อง
โอ้ยยังเหลืออยู่อันนั้นน่ะ
มาขอนอนบาท
มันเหลือแล้ว
ยังกินมาหมด
ไม่แซ่บเลย
ถ้าไปอุ้มไปโรงพยาบาลจะกระจาย
มาซื้ออาหารทะเลได้พี่น้องมากินมื้อนี้
ก็มีการลองสักเลยบ้าง
ฮะ
อาหารทะเลงวดสุดท้ายของปีเด้อพี่น้อง
ซักมาอุ้ยต้องซักปั้นอันนี้น่ะต้องไอเห็นตัวนี้จะต้องซักมือ เทมันดี
ฮู้ว่าครั้งสุดท้ายแล้วสิได้กินนี่เพราะว่า
อ่า
รัฐบาลเพิ่นบ่ให้เอาเข้าแล้ว
เออแม่
อันพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าอันนาเฮากินอาหารทะเลเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นการนำเข้าก่อน
ตัวนี้มันงวดตัวก่อนเนาะเพราะว่า แต่ก่อนพุ่นเนาะแต่ก่อนทันโควิดพุ่นเนาะ
จะระบาด แม่นๆเพราะว่าต้นน้ำรังนี่เพิ่นบ่ให้เอาเข้าแล้ว
ไอที่ถามว่ากินกระต่ายบ่กินกระต่ายใช่ไหมเดี๋ยวน้องโอเลยตัดสินใจว่ากินแล้วก็ตาย
เพิ่นห้ามเอาเข้าแล้ว
แต่เอ้ยนะขอกินแต่ว่าบ่ตาย
อ้าวแต่ไปกินแล้วนะ
ยังไม่อยากตายตอนนี้
โอ้แต่เช่นอะไรกินกระต่ายบ่กินกระต่ายไอ้สันคอกินแล้วตาย
เพราะว่ามื้อนั้นแบบกินบุฟเฟ่ต์ได้หิวแห้งเนาะไปเดินทาง
เดี๋ยวบัดนั้นเราจะไปนั่งกินอยู่
โอเค
พูกินถ้ามันได้กินตอนนี้วะเฮ็ดตอนนี้แน่เนาะ
สิบ่หิวบ่จ้ะ
บ่ทันกินข้าวเลยเด้อ
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเลย
เออยัง
บ่ทันกินข้าวเที่ยงก็กินตอนนี้
ยัง
กินอยู่เตียงเลยแหละ
แล้วว่าลดทุน
โอ้เย็นดีเนาะมีลมเนาะ
ไปรถหุ้น บอกไว้มืออื่นมืออื่นเรื่องจังรถ
ไป
อะไรไป
เย็นดีเดี๋ยวจะว่าแม่
ดมอีกได้
เฮ็ดแนว
แต่ว่ากินมัน
ถ้ากระเจ็บตอนสักแปด ตะกี้บุเจ็บ
นี่ครับบรรยากาศ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
เด้อพี่น้อง
ให้ของเขาเลย
เฮ็ดอาหารสู่เอื้อยเรากินเนาะทั้งสองคน
เอื้อยได้เห็ดสุกิน
อ่ะเจ้าว่าบอกว่าเห็ดอาหารถูกเอื่อยเราจะเป็นเอื่อยเราเลย
เอื้อยเราเฮ็ดอาหารให้เบิ่งเนาะ เบิ่งในสองบาน้อยได้เฮ็ดอาหารพี่น้อง
แม่น
ลูกไผ่แม่เห็ดอาหารสุกินว่าติ
แซ่บอยู่วะแซ่บอยู่วะพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่เฮ้ยใส่
เออแต่เก่าเนาะเราสิถามข่อยเนาะว่าแซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะ
เออ แซ่บบ่
คนเห็ดกับผู้จบผู้งามเนาะพี่น้องเนาะ
แม่กินข้าวก็กิน
แม่จะมา ดูพระอีก
ได้เป็นลูกไผ่ก็ดีได้
เออ เบิ่ง มีเมนู
อันนี้อันน่ะหนวดปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกแล้วก็
อันนี้ปิ่งซีนหมู
ถึงสินหมู
แล้วก็มีหอยแครง
หอยแครง
โอเค
หลายอย่างพี่น้องโอ้
แม่
หิวข้าวมา
อ่า
มันมาได้กินดึกเต็มที
2 โมง
หาก็กินข้าว
ขี่รถไกลเนาะพี่น้องจากปากเซ่มาบ้าน
แม่น
40 กิโล
ปกติกูหิวเขากินแบบนี้นะ กินแบบกินหลายแฮง
เอาอิ่มๆเอาอิ่มๆ
ขาดองแพงยังวะยังมันจะได้ยังวะ
ขาดองจีทื่อกันที่แบบนี้กินหลาย
เราที่ลดราคาแล้วบัดนี้
จากแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ฮู้แต่ว่า แม่กินแต่เขาเนาะ
แม่จกแต่ข้าวจนเบิดเนาะ
มื้อนี้ลูกไผ่ว่ากินข้าวนำกินข้าวเสียประจัง บ่กินอาหารเลยกินแต่ข้าว
แสดงว่าฝีมือการแต่งกินสุดยอดเลย ยามหานอหานานเลยไปหาทางเดิมทางนี้เหรอ
ปกติ
หานอหานอ
หาหยัง หน่อไม้
หน่อไม้
ไอ้พูดไป
ใกล้นี่บ่
อืม
ทางป่าเบิกไม่สิ
นักล่าหานออยู่บ้าน
อืม
ว่า
หน่อไม้ไร่เนาะแถวนั้นเนาะ
ก็เบิ่งอยู่เห็นอยู่แต่
แม่นบ่
เจ้าโอ้
พอ
แม่นบ่
ขึ้นตะพู่อ่ะจิ
เบิ่งน้ำผู้จ่อยอหย่างหันนี้ไปหาหน่อไม้ไปอันนี้อีกเบา
เห็นขึ้นภูบ่
อ่า
เบิ่งคือว่าง่ายๆได้ขึ้นผู้
เอ้ยที่
เวอร์ชันสิได้เนาะ
อยากไปหานอโอ้
เป็นผู้แต่ขย้อนเข้าไป
เอ้ยคอยหันลึงแล้วคอยนะขึ้นภูนะ
อย่าว่าให้คอยห้าหน่อไม้แล้วค่อยขึ้นผู้แบบบ่หลงก็ดีเลย
เออ
นอไม่ซอด
สั้นสั้นสั้น
เฮามาสังเกตอยู่ปักเซมีนอไม่ซอดได้ทางไปปักซองมีไม่ซอด
แบบใด
อันมันที่มีคายหลายคายไม่เฮียรู้จักไม่เฮียบ่
อืมเจ้าอยู่
เออ อยู่บ้านนั่นสิมีไม่เฮียไม่ซอดมีหลายชนิดนะนอน่ะ
อืม
มันมีหลายเนาะแดนหน่อไม้เนาะ
อืม แล้วเป็นทองพัวไม่สางหัวไม่สาง
อืม
ไม่สร้างบ่รู้จัก
อืม
อยู่แถวนี้เขาบ่ค่อยรู้จักหรอกก็ทำไมบ่หาย
อืม มันตระกูลเดียวกันกับอัน คล้ายๆไม้ไผ่แต่บ่แม่น
มันหน่อไม้หลายบ่
หืม
อยู่หันมันหนาวมันก็มีหน่อไม้อยู่บ่
นอนอะไรก็มีบ่อยู่
มีหลายอ่ะอืม
หน่อไม้ไร่มีอยู่
มีหน่อไม้หวานหน่อไม้น่ะเนาะแม่เนาะแม่นบ่
หน่อไม้เพกหน่อไม้ไร่มีอยู่
มีนอนไล่นอก น้าไผ่ป่าแบบนี้นอนไล่
นอนอะไรเพกไหมหยัง
หน่อไม้เพก
น้าไผ่ป่า
หน่อไม้เพก
นอไผ่บ้าน
แบบหน่อไม้ไร่หั่นน่ะ
นอสอดนอเฮียนอสาง
อืมบ่ค่อยกิน
แต่มันต่าง
อืมหลายนอ
หน่อซอด
นอหก
หน่อหกเออ
นอหก นอหกไม่นอใหญ่ๆอะนะ
บ่
เออแต่ม่วนเนาะ
อันอยู่อันโตมันอยู่แท้อันจะอยู่อันใช้สมบูรณ์นอหกนะใหญ่สูงต้นมะพร้าวพุ่นน่ะ
ว่า
โอ้
บ่
ก็
ทางขึ้นไปอันตอนเฮาไปปีนผาอยู่ไซสมบูรณ์ดิ เฮาย่างไปเฮายังตะลึงเห็นครั้งแรกคือกันใหญ่ใหญ่ป่ะซ้ำเสาเฮือนเนี่ย
อืม
ซ้ำเสาเฮือนซ้ำเดี๋ยวแล้วมันสูงแต่แว่วขึ้นนะ
ก็หั่นน่ะ
เออ
อืม อันซ้ำต้นมะขาม
แม่นหั้นแหละ
โอ้บ่แม่นแบบในอันน่ะเฮาเห็นใน
เนาะ
Facebook ของบ่จักเนาะ
เออนั่นแหละ
นอนใหญ่ๆซ้ำคนหั่นน่ะ
เวลาตัวเข้าแบก
หน่อไม้หก
ก็เอามาอยู่บ่
เนาะ
เออบ่ได้เอามาคันถ้ายามมันขายก็เจ้าขายถูกนึงส่วนหลายก็จะเอาฮิตเอามาเฮ็ดเป็นอันฮิตอีกเนี่ย
หน่อไม้ดอง
ก็จะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้หน่อไม้ส้ม
อ๋อ
อ๋อฟัก2-3หน่อก็เต็มไหเด้
อืม
อืม
มันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ
โอ้อ่อนโอ้ยช่วยเด้ อ่อนโอ้ยช่วยบ่ได้แข็ง
เออหวานอยู่บ่หรือขม
ขมแต่ว่าเอา
เออ
มันก็ขมเบิดแล้ว
มาต้มกินกับตำมันกับป่นปลากับเจียวปลาแดกหรือว่าแกงอะก็แซ่บ
อืม
ส่วนหลายเขาจะเอามานิยมมาเฮ็ดอัน หน่อไม้ส้ม
อืม
อันมาส้มเป็นไห่เป็นไห่อะ มันสิขาวๆในเนื้อมันขาวๆนวลๆเลย
อือฮึ
อืม
เอาไปเฮ็ดขายเนาะหน่อใหญ่จังซั่นเนาะ
อืมแม่นอยู่ทางใต้ก็คือว่าเห็นอยู่นะ
โตคืออีหยังก็คือห้างนั้นเนาะ
ทางเจียม
ไม่งอด
ไม่ว่า
คือห้างกระโปงบ่
กับกูไปหน่อยเด้อ
เอ้า ตัว
จักโป
บ่รู้จักกระปู
ละลอย
เออ
ตุ๊กแก
เออ
<laughs> เข้าใจภาษาไทย
กับแก
กับแกะ
เออเอิ้นกับแก่คือกันบ่
อืม
เอิ้นคือกับแก่กันก็ไทยเนาะ
อืม
อืม
เออ
บ่ได้เอิ้นกับโกบ่ฮู้นะ
ตุ๊กแก
บ่รู้ตะปุ
กับแก่ว่ะ
อ๋อ
กับแกได้อยู่
ต่างถิ่นก็ต่างกันเนาะ
อืม
เราเออตะโก
เป็นตะม่วนได้หวานเนาะ
อา
มันอยู่เขาอยู่ภู
คือกันนี่แหละ
แต่บ้านเราเป็นบ้านบ่ได้เป็นอันนี้ได้เป็นบ้านห่างๆเลย
อืม
บ้านแคมทางเนาะ
อ๋อ
ยอดไปแล้วเนาะ
อืม บ้านออกมาใหม่นะบ้านใหญ่มา
บ้านใหญ่มาใหม่
อ๋อ
เนี่ย
ใหญ่มาแต่ในบ้าน
แบบสมมุติว่าแต่ก่อนเราเคยอยู่ไหนแบบนี้ละเขาย้ายไปอยู่แคมทางทางใหญ่
มันมีทางเขาก็ใหญ่ออกไปทางสิ
อืม
แต่ก่อนอยู่นำพ่อตู้แม่ตู้ละ พ่อแม่ออกเหือนแล้วออกไปนำแม่กับพ่อนะ
อืม
ไปอยู่แคมทาง ขายเครื่องย่อย
อืม
ก็พอได้ขายอยู่ในทิปเนาะลูกค้า500บ่500เอาเด้อมีเงิน2,000กีบมาซื้อขนมถุง500ซื้อเทื่อหนึ่งไป ตอนสวยมาอีกแล้วผู้เก่าหั่นแหละเงินที่เอาทอนนั่นแหละมาอีก500บอกว่าหมดซื้อหมดนี่แม่แล้วก็บ่ได้มาตอนแรกฉันละบอกบ่
500
เขาจะ
อยากมาได้เทื่อ
บอกเขาซื้อไปก็กินหมดเด้เพิ่นก็ต้องกินเทื่อละถุง
อ๋อ คอยซื้อที่ละหน่อยเนาะ
อืม
ห้ามใจตัวเอง
ห้ามใจตัวเองลูกค้า500
ลูกค้า500
มันก็พอได้ขายอยู่
เออ
ห้างเราเป็นห้างที่แบบว่าเปิดเก่าๆนะเปิดแต่ด้นนะ
อา
อืมแบบไปกับหูจักเนาะ
ลูกค้าหลายอะนะ
แต่ก่อนอ่ะเปิดห้างปีแรกๆตอนอยู่ป.5 ปี2008ปี2008มาเรียนป.5 เนาะ แม่เฝ้าห้าง เขาจะมาทางซื้อขนมมดพวงอะนะเป็นถุงอะบ่ขายว่ามันสิหมดขายแต่อันเดียว
อืม
เอาไปจังไดมัน
มาว่าให้แม่ฟังแม่มีคนที่มาซื้อเครื่องอันซื้อขนมมดพวงนี้ลูกบ่ขายลูกขายอันเดียวลูกว่านะขายหมดเอ้าลูกคือบ่ขายหมดมันสิหมดแล้วบ่มีอันขาย สมัยอย่างน้อย
เดี๋ยวจะขายเพื่อหยังบ่
เออสมัยอย่างน้อย
ทำไมไม่เนาะทำไมมันก็บ่มีอันขาย
อืม อืม
ยังน้อย
เก็บไว้กินเอง
ยาบ่มีอันขายเด้ ขายหมดละ
เอ้ยผัดได้เงินเธอได้หารเธอละร้อยเธอละพันเนี่ยไปซื้อขนมแล้วก็มาคล้องไว้มากองไว้เสื่องไว้ที่กองซะหน่อยนะได้ละลายแล้วก็มาแบ่งใส่ซองหน่อยแล้วก็ห้อยไว้แถวนึงยังมีหารเด้
เออ
อืม
ยังมีห้าขายเครื่อง
อืม